มืดครึ้มมาเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวดูตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ใครยังดูอยู่ก็มันก็จะเป็นคลิปออกไปค่ะ นี่ก็จะเป็นคลิปออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า เด็ดใบ เด็ดใบรุ่นแรกนะคะเนี่ย เด็ดใบรุ่นแรก ใบรุ่นแรกเราก็เด็ดออกเลยนะคะ เด็ดออกให้มันแตกยอดใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าใบเยอะมันก็ไม่ ลูกมันจะไม่ใหญ่เนาะ ขนาดแตงโมเขายังข้างยังเด็ดลูกเออรุ่นแรกออกเลยนะคะ ลูกแรกเนาะ อันนี้เราก็มาเด็ดใบ เด็ดใบรุ่นแรกออก ใบมันจะใหญ่มากเลย มันงามเนาะ ได้ผลละ มันได้ผลแล้วมันก็จะงาม มันได้ผลแล้วมันก็งามค่ะเนาะ ได้ผลแล้วก็ใบงามใบใหญ่แล้วก็ออกดอกแล้วด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณยี่สิบเลิฟนะคะเนาะ ขึ้นประมาณสองชั่วโมงนะคะเนาะ ได้คลิปได้อะไรไปด้วยนะคะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะแชร์เป็นไฮไลท์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็มาดูที่ไฮไลท์ได้นะคะเนาะ ไฮไลท์มันก็เป็นคลิปของเราเหมือนกัน ต้นใหญ่ ใบใหญ่เนาะ มันเป็นมะเขือน่าจะเป็นลูกใหญ่นะ มะเขือกลมนะ อันนี้ไม่ใช่มะเขือ มะเขือเปราะอะ ลูกกลมๆอะ แต่ด้านนู้นมันจะมีอีก อีกอย่างหนึ่ง ด้านนู้นมันจะมีอีกอย่างหนึ่ง นี่ก็เพิ่งทดลองปลูก มะเขือที่เยอะที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะสร้างรายได้ได้นะคะ คลิปนี้มัน <coughs> จะปลูกมะเขือสร้างรายได้นะ ก็คือพื้นที่หนึ่งไร่ เราจะทำยังไงให้มันได้เงินขึ้นมาเนาะ เราปลูกน้อยๆก็ดูมันได้ผลดี ก็เลยปลูกเยอะขึ้น เพื่อจะได้นำไปขายได้ค่ะ <coughs> เรานำขายเราก็มีรายได้ใช่ไหม ตอนแรกๆนะมีสองใบเองนะ ตอนแรกๆเอามาปลูกมีสองใบเองนะ แม่แก้วรดน้ำเช้าเย็นแล้วก็ แล้วก็เอาแสลมมุงเนาะ เอาแสลมมุงให้มัน ทำร่มให้เขาอยู่เนาะจนกว่าจนถึงฝนตกเนี่ยค่ะ ฝนตกมันก็เลยได้ ได้น้ำได้ อะไรเนาะมันก็เลยงามขึ้น ก็ดีใจเนาะปลูกของแล้วขึ้นเนาะดินมันดีเนาะตรงนี้ ดินแบบเอาเขาเอาดินนามาให้ เมื่อก่อนมันเป็น เมื่อก่อนมันเป็น เป็นน้ำอ่ะเป็นน้ำขังอะค่ะ เป็นหนองน้ำเนาะ ชัดเปล่าเนาะกล้องแก้วชัดไหม เดี๋ยวจะแชร์เป็นไฮไลท์อีกคลิปหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุก กำลังใจนะคะเนาะ อืมก็นานสองชั่วโมง เหมือนตรงนี้ก็นานเหมือนกันเนาะ ดอกมัน ดอกแล้วนะคะเนี่ย ก็คือ เด็ดใบ ก็คือเราเด็ดใบ ใบใหญ่ออกเนาะมันก็จะได้แตกแขนงต่อไปนะคะ นี่เราก็ทำให้ลูกมันโตขึ้นนะคะ ให้มันออกดอกออกแขนงนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ดูเลย ออกดอกแล้วค่ะนี่เดือนกว่าเนาะ แล้วไม่มีเพี้ยไม่มีแมลงด้วยนะคะเนาะเพราะว่าแม่แก้วใช้น้ำหมักเนาะ ก็จะมีฮอร์โมนอีกนะมันออกดอกแล้วเราจะต้องลดฮอร์โมนนะคะทีนี้ เนาะ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ จะเอาฮอร์โมนลดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอทำคลิปเอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ไปนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลัง